สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับผมเองชายกายเมฆพอดีคนเดิมวันนี้ในเกม Roblox ใน map Ghost at the Door โอเค ก็คือ map นี้เป็นเกี่ยวกับ map ผี ใช่ ซึ่งในตัวเกมเป็นยังไงผมก็ไม่อาจทราบได้ แต่ผมไม่ลองเล่นนั่นแหละ แต่ผมจะไม่ spoil โอเค ถ้างั้นเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่า ไป เราจะเอาแบบ easy นะครับคุณดูนะ อันดับแรก โอเค ถ้างั้นแล้วก็เข้าไปเจอตอนที่เกมเริ่มแล้วกัน โอเค ตอนนี้คือเกมก็เริ่มแล้ว เหลือห้องนี้แล้วก็เข้าดีกว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอคุณดู ที่จริงเราก็รู้แล้วแหละ แต่เราแค่มาดูในตัว map เฉยๆเราจะเอาอะไรดีระหว่าง อันนี้ อ๋อ นี่4 Robux งั้นเอาอันนี้ดีกว่า อัปเกรดไปเลย อ๋อ นี่ไงคนดู เราจะสามารถรู้จำนวน candy ได้ก็ต่อเมื่ออันนี้เอง ใช่ ก็คืออันนี้จะน่าจะเป็นเครื่องผลิต candy นะคนดูนะ ถ้างั้นเรา ป้อมแล้วกัน ป้อมปืนใหญ่ จัดกันเลยเต็มคาราเบล เจ้าผีร้าย แกไม่สามารถทนปืนนี้ได้หรอก ปืนนี้ถูกสร้างมาอย่างดี โดยเหล็กไทเทเนียม แกไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ก็คืออะไรเอ่ย เป็น toolbox ก็คือกล่อง เฮ้ย นี่ไง เอาเก็บประตูได้ด้วย โอ้โห เราก็เลือกอัพเลย 50 candy ต่อการอัพ เรียกว่าอะไรดี โซฟาแล้วกันนะคนดูนะ 50 candy ต่อการอัพโซฟา โอ้ ก็โอเค อัพไปเลย เต็มคาราเบล อุ้ย ตอนนี้เราสามารถสังเกตเลือดเพื่อนได้นะนี่ โอ้ 400 เลยเหรอเลือดเพื่อน 32 อัพไปแบบตึงๆ อย่า get out get out get out now get out สวย ไปอีกทางหนึ่ง โดนยิงขวัญกระเจิงเลยผี อุ้ย เป็นไงคุณดู เลือดบอส 1,505 ใช่ 1,500 อ่ะ ประมาณนี้กลมๆ อู้ เหลือ 400 เขา 800 แล้ว เรา 400 อยู่ ตอนนี้คือเราเลเวล 4 นะคุณดูนะ เลเวล 4 แล้ว เฮ้ย ออกจากบ้านได้แหละ โอ้โห ไฮเทคสุดๆ อุ้ย แต่สวยนะคุณดูเนี่ย สวย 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 สวยอยู่ เนี่ย สวย ไป ผี ผีร้าย ผีร้ายไปซะ เรายิงนะ ผีร้าย นายไม่ออกไปอ่ะ โอเค ตอนนี้เรามี candy เอ้ย 207 เอ้ย 220 กว่า โอเค โอเค แล้วก็ อันนี้คืออะไร อ๋อ ซ่อมบ้าน โอเค อัพไปเลย โอ้ อัพไปเลย อัพเลย อัพอีก ตอนนี้คือเราก็อัพปืนแล้วนะคุณดู เป็นปืนสีเขียว เป็นปืนใหญ่ แบบแสบตามาก ไหนเราขอดูหน้าเจ้าผีร้ายสิ อ๋อ เป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห สวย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 ผีร้ายเท่มากผีร้าย ไป 400 อัพไปเลย เต็มคาราเบล โอเค ตอนนี้คือเลือดบ้านเรายังเต็มอยู่ เราไม่ต้องกังวลหรือซีเรียสอะไร โอ้ครับไป เย้หน้า Pumpkin Man อู้เท่ เราไปเดินเล่นดีกว่านะคุณดู เราไปตรงนี้ดีกว่า แน่ปราสาท เป็นปราสาท แบบมีพระจันทร์ด้วย โอ้โห พระจันทร์ดวงโตจัง ไปเถอะ นี่นะฐานเพื่อน อันนี้คือเราพามาตะลุย นี่คือฐานเพื่อน ซึ่งไม่มีใครอยู่ งั้นเราก็ออกเถอะ ไฟ 79 แล้ว อู้ โอเค อันดับแรกอัพปืนใหญ่เลย เพื่อความถึกทนของป้อมปืนเรา เราจะสามารถชนะเจ้าผีร้ายนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถ ทำปืนใหญ่ให้เก่งได้ โอเค ตอนนี้ก็คือผีไปบุกบ้านเพื่อนแล้ว เราก็ ยังอยู่ที่เดิม ดูซิอันนี้อะไร อ๋อ โอ้ยยังไม่อัพ ยังอัพไม่ได้เหรอเนี่ย ต้องใช้ไฟ 1024 อัน เพื่อการอัพ แต่ pumpkin นี่เอาไว้ทำอะไร น่าจะผลิต candy ไหมคุณดู ไม่ใช่สิ เอาไว้ bonfire อ๋อ งั้นเรามา อัพบ้านดีกว่า ให้แข็งแรง ปืนใหญ่ทีหลัง เอาบ้านให้แข็งแรงก่อน ตอนนี้ก็คือบอสเลเวล 8 ซึ่งเราก็อยู่เลเวล 9 โอเค ตอนนี้ก็คือผีได้บุกมายังบ้านเราแล้ว โอ้ แต่ทำอะไรไม่ได้หรอก ฮ่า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  โอ้เริ่มทำได้ละ อัพเลย อัพเลย หนีไปซะ หนีให้ขวัญจะเจอ โอ้ หนีไปคิวเลือดตรงนี้ โอ้ ไม่ดีเลย หนีไปคิวเลือด โอ้ ประตูเราอะแข็งแกร่งนะคุณดูนะซ้อมก่อน เราเอาเลือดประตูประมาณนี้น่าจะได้ไหม ไม่สิ เราต้องอัพแบบให้เพิ่ม ใช่ เพิ่มสุดไปเลย เราก็ลืมอัพ โซฟาซะแล้ว โอเค เป็นปืนใหญ่ แบบเต็มตัว แต่ยังไม่ตันนะคุณดูนะ โอ้โห ฐานอื่นเข้าบ้านเป็นแนวนี้ แล้วดูฐานเรา บ้านเป็นทรงแบบนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรคุณดู เราตั้ง6อันนี้น่าจะพออยู่แล้วมั้ง นะ หนีไปคิวเลือดเหรอ นายเข้ามาแล้วก็โดนนะเจ้าผีร้าย อ้าว เกมไป2คน จีจี โอ้ คนนี้เขาเน้นอัพเลือดบ้านนี่ โอ้โห เหลือกัน3คน โอเค ตอนนี้คือเราจะเก็บตังค์ อัพประตูบ้านอย่างเดียวนะ เพื่อให้เลือดเพิ่มเป็นจาก 3,200 กลายเป็น 8,000 ใช่ เพราะเลือดบ้านเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมาก เพราะว่าบอยตีแรงขึ้นก็ได้ โอ้ คนดูบอยขี้โกง ดูเขาฮิวสเต็มหลอดเลย แต่ไม่ต้องห่วง ฮิวเต็มเท่าไหร่โดนยิงก็เรียบร้อยตามนั้น โอเค 8,000 แล้ว มา ประตูเรา เสริมเหล็กเข้าไป ไปไปไป โอ้โห บอสจะฮิวเลือดเท่าไหร่ก็ตาม แต่พวกเราก็ยังไม่หวั่นไหว ตอนนี้เรากำลัง ดูแบบสดๆ ให้เห็นกับตานะครับว่าบอสกำลังตีกับบ้านอื่นอยู่ ใช่ ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็ อัพปืนใหญ่ไป ยิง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  เจ้าบอส อ้าวหนีมาฮิวตรงนี้โอ้โหตรงนี้ฉลาดตรงนี้ฉลาดเริ่มฉลาดแล้ว มาโอ้แล้วดูเรายิงแบบบึ้มบัมซัมเบ้เลือดเลยนิดเดียว ต้องเรียบร้อยสวย let's go ชนะแล้ว ได้มา600เหรียญกะโหลก ก็ใช่แหละคนดูอีกเหรียญหนึ่งไม่รู้อะไรโอเคคนดูตอนนี้ก็คือเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือ อะไรเอ่ยลองสุ่มสิอ้าว เรามีเหรียญเดียวเหรียญเดียวเนี่ยนะโอ้โห โอเคถ้างั้นเราจะลองไปเล่นแบบ hard ดูนะคนดูนะโอเคนะคนดูนี่ก็คือแบบ hard นะ ผมเลือกมาแล้วแบบ hard เลย โอเคเราเลือกจุดยุทธศาสตร์ก็คือ บ้านนี้ดีกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักของเราปืนใหญ่ห้ากระบอกโอเค หรือว่าเราก็เปิดเกมไม่ได้สวยโอเคเราเอา6ไปเลยดีกว่า9 8 7 6 5 4 3 2 1 เกมสตาร์ทโอเค ผีร้ายมาแล้วเราประตูเลยดีกว่าเพราะว่าน่าจะโหดขึ้นเพราะว่าเราเล่นแบบ hard บ้านคนอื่นนี่แบบโอ้โห ล่อซะเลือดเยอะเลย เราก็มาอัพอันนี้ได้แล้วอัพไปเลย แล้วก็อัพบ้านอีก เต็มคาราเบล ดูซิระดับ hard จะยากแค่ไหน แต่ผมว่าก็น่าจะเหมือน easy ละมั้งน่าจะไม่ได้ยากขนาดนั้นโอเคตอนนี้บอสได้ ไปที่บ้านเพื่อนอีกรอบหนึ่ง เขาเน้นบ้านเลือดเยอะนะคนดูนะเนี่ย เลือดเป็นพัน โอ้ยบอสตีแรง ไปได้แล้วไปได้แล้ว อัพไปเลย ไปซะ ไปฉันไม่อยากทำร้ายนาย สวยอย่างนั้นแหละดีมาก เราเกือบเกมแล้วคนดูตอนนี้คือเราก็ซื้อพัมกินมาเป็นที่เรียบร้อย ไม่ บ้านแตก คนดูเราแพ้ คนดูเราแพ้ บ้านแตกเลย แล้วก็ชนะ1แพ้1นะคนดูถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย